เอา
เดี๋ยวนี้หยิ่งนะโบกมือให้ก็ไม่ตอบเลย
ไม่ได้ยิงเลยฉันเนี่ยสายตาสั้นต้อง600กว่า ก็จะใช้แว่นก็กลัวขึ้นฝ้าเนี่ย ว่าจะไปทำก็แต่ว่ากลัวใช้เวลานานอ่ะ
นี่พอดีเลย แกรู้จัก Relex Pro ปะ
Relex Pro มันคืออะไรอ่ะ
Relex Pro อะเป็นเลสิกแบบใหม่แกแค่8 วิเองนะ
เฮ้ย8 วิเหรอเออน่าสนใจนะ แต่มันจะเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บเร็วแถมปลอดภัยด้วยนะ แกจะเหมือนได้โลกใหม่เลยอะมองก็ชัด และแค่เนี้ยแกก็ไม่ต้องใช้แว่นแล้ว
เออเออดีนะแล้วนี่แกไปหาข้อมูลนี้มาจากที่ไหนเนี่ย
นี่ไงเว็บ SiPH ข้อมูลครบ แกก็ปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้เลย
เฮ้ยเออเออดีว่ะ แต่ว่าแกก็ควรไปทำกับฉันด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เผื่อว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยอาจจะชัดเจนขึ้นบ้างไง
บ้า เป็นเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วป่ะ เพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วป่ะ เป็นเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วป่ะ
ที่เราแชร์เพราะแคร์ไง
ที่เราแชร์เพราะแคร์ไง